สวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจรถ วีโมเดิร์นคาร์ รถบ้านรถซิ่งอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากไว้นำแน่นะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกเพจหนึ่งนะครับมื้อนี้ผมจะพามาชมนะครับ เป็นรถทำมาหากินนะครับ เป็นรถคอก เป็นรถตอนเดียว เป็นรถตอนเดียวเด้อพี่น้อง เป็นเจ้ารีโวปี 2018 นะครับ ปี 2018 เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ รถคันนี้นะครับพามาชมรอบๆบังครับ สีขาว ได้สีขาวเด้อครับพี่น้อง สีขาว รถคันนี้นี่สีเดิม สีเดิมแทบทุกชิ้นนะครับ ผมให้เลยว่าสีเดิมทุกชิ้นก็ว่าได้นะครับ ผมการันตีเลย สีเดิมทุกชิ้นนะครับ รถคันนี้เคยใส่ตู้มานะครับ ใส่ตู้แต่ว่าขนของขนาดเบานะครับ แม็กไลเนอร์แทบสิบ่มีรอยเลยนะครับ อันนี้เจ้าของเก่าเพิ่นได้ถอดตู้ออกไปนะครับ มาชมรอบๆนะครับ เห็นสีสันรถ นี่ครับ สีเดิมโรงงานนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างดีทั้งสี่เส้นนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่เบิ่งท้ายเด้อพี่น้องนะครับ ท้ายนะสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้พาเบิ่งข้างในพี่น้องว่างามบ่งาม เป็นรถตอนเดียวก็จริงนะครับ แต่ว่าขนของแม็กไลเนอร์แทบสิบ่มีรอยนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งจังสีเดิมนี่ นี่คันสีเดิมเบิ่งง่ายๆครับเนี่ย นี่ท้ายเดิม สีเดิมบ่เคยเฮ็ดจักชิ้นนะครับ นี่จังซี่นะครับ เบิ่งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะครับ รถตอนเดียวที่บ่เฮ็ดสีบ่ได้เก็บสีเลยหายากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เลยได้รถปี 2018 เบิ่งนะครับ แม็กไลเนอร์เบิ่งช่วงท้ายนะครับบ่มีสนิมเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลย เป็นสีเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ รถคันนี้บ่ได้แล่นหน่อยเด้อพี่น้อง รถคันนี้สีเดิมนะครับ รถใช้รักษา แต่ว่ารถแล่นมาแล้ว 170,000 เด้อพี่น้อง 170,000 ถามว่าหลายบ่ รถตอนเดียว ผมก็ว่าบ่หลายนะครับ รถปี 2018 ปี 61 เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่ะ ก็เบิ่งรอบๆนะครับ กับภายในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ภายในนะครับ รถวิ่งมาแล้ว 170,000 เด้อพี่น้องนี่ครับ วิ่งมาแล้ว 170,000 นะครับ 170,000 นะครับ รถข้างในก็จะมีเบาะน้อยนึงนะครับ นี่ ตรงนั่งก็จะมาขาดแน่นะครับ นี่ทุกอย่างเดิมโรงงานเบิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเม็ดอาร์คเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ย เม็ดอาร์คโรงงาน รถไม่เคยพลิกคว่ำชนจมน้ำนะครับ รถแล่น 170,000 เครื่องใส่อีกยาวๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทั้งสองฝั่งเดิมเบิดนะครับ ผมให้เบิ่งห้องเครื่องอีกครับบัดนี้ อ่ะ ชมห้องเครื่อง ประตูก็เดิมนะครับ บ่เคยถอด บ่เคยแกะ เนี่ยนะครับ พี่น้องเบิ้งนะครับ เบิ้งฝากระโปรงเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะ โลโก้โตโยต้า ตีตาโตโยต้าอยู่ครบนะครับ ตัวนี้จะมีระบบเบรก ABS นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ พี่น้อง เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับ เนี่ยฝา เดิมทุกอย่างนะครับ เอาง่ายๆพี่น้อง ถ้ารถฝากระโปรงหน้าบ่เคยถอดก็แสดงว่าบ่เคยเฮ็ดสีช่วงทั้งหน้าเลย นะครับเนี่ย ปี 2018 แท้ๆนะครับ ข้างหน้า LR ก็อยู่ครบนะครับ LR อยู่ครบหมดเลยนะครับ เอาไปใส่งานยาวๆเลยพี่น้อง โอกาสที่จะได้ซ่อม ยากอยู่นะครับ โดนเติบนะครับเพื่อที่ได้ซ่อมได้แต่งได้สีเปลี่ยนอายุไขมันนะครับได้เปลี่ยนช่วงลงช่วงล่างนะครับ แต่ตอนนี้รถสภาพยังแน่นนะครับรถแล่น170,000นะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะครับผมจะให้ราคาพิเศษเด้อพี่น้องคันนี้ เตรียมตัวเลยนะครับคันพี่น้องสิซื้อสดนะครับ จะซื้อราคาเงินสด ผมจะให้ราคาพิเศษไปเลย ราคาเงินสด พร้อมโอนให้ หรือลูกค้าไปโอนเองก็ได้นะครับ ผมให้ในราคา 260,000กับ 9,000 บาทนะครับ 269,000 บาทนะครับ โอนให้ฟรีส่งฟรีได้ 269 นะครับ ได้รถปี 2018 แล้ว กรณี ลูกค้าจะจัดนะครับ จะจัด ผมจะบวกไปในราคาเพิ่มอีก 20,000 นะครับ เป็นราคา 289,000 บาท อันนี้คือราคาเงินผ่อนเด้อพี่น้อง ผ่อนก็สิประมาณ 5,000 กลางๆ ไปหาไปปลายๆเด้อพี่น้องนะครับ 5,000 กลางๆ ไปหาไปปลายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผ่อน 84 งวดนะครับ สามารถทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าที่ เครดิตดีแบบใดถือว่าเครดิตดีพี่น้องนะครับต้องมีประวัตินะครับ ประวัติผ่อนบ่ว่าผ่อนมอเตอร์ไซค์เป็นลูกค้าธกส นะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิตนะครับผ่อนมาแล้ว 12 เดือนขึ้น หรือ 24 เดือนขึ้นนะครับ อันนั้นคือมีคนมีเครดิตนะครับ อันนั้นคือฟรีดาวน์ฟรีทุกกรณีนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบ่มีหนี้มีสินบ่ผ่อนหยังเลย เป็นเครดิตใสๆเป็นเครดิตเป็นศูนย์เนี่ย ออกรถตอนนี้ต้องมีดาวน์ด้วยพี่น้องเด้อต้องดาวน์ประมาณ 10%ถึง 15%ต้องมีดาวน์เนี่ยครับ20,000 30,000แต่ว่ามันก็เป็นผลดีต่อพี่น้องนะครับเฮาดาวน์งวดมันก็จะถูกลงนะครับ ถูกลงหลาย เอาผมฝากไว้ก่อนเด้อครับคันนี้ฝากไว้นำนะครับ ฝากไว้นำหรือพี่น้อง สายด่วนมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 065 089 6968เด้อพี่น้องเด้ออันสิมาโทรมาหาผมก่อนนะครับ ผมคุยง่ายนะครับ ราคาลดได้ก็ลดไปนะครับ แบ่งปันพี่น้องไปใส่เด้อพี่น้องนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำในเด้อครับ เป็นกำลังใจผมนำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้ จบไปนะครับกับรีโวปี 2018 รถตอนเดียวเด้อพี่น้องนะครับ ฝากไปนำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ